สาวกะเหรี่ยงเคียงถิ่นตะนาวศรี ลำพาชีแก่งส้มแมวแนวหินผา ธารน้ำร้อนบ่อคลึงตรึงติดตา น้ำผึ้งป่าหวานซึ้งติดตรึงใจ สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านเดินทางสู่จุดกางเต็นท์นะครับ ที่อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี ขอเพียงว่ามีฝนตกนะครับ สักผ่านมาสักวันสองวันอะไรต่างๆเนี่ยก็จะหนาวเย็นทันทีเลย ถ้าเป็นช่วง ฤดูร้อนหรือฤดูฝนอะไรต่างๆนะครับ ส่วนฤดูฝนถ้าไม่ใช่รถสี่คูณสี่จะค่อนข้างลำบากนิดนิดหนึ่ง สถานที่ที่แอดมินกล่าวมานี่ก็คือห้วยคอกหมูครับ อยู่ในเขตอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ ในสวนผึ้งนี้ร้อยละเก้าสิบเป็นชาวกลุ่มชาติพันธุ์หรือชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงนั่นเองนะครับ อยู่ตามแนวเขตชายแดนอำเภอสวนผึ้งนะ สวนผึ้งมีรีสอร์ทสถานที่ตากอากาศสวยๆมากมายครับ สิ่งท่องเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตนะครับ ที่ขึ้นชื่อของสวนผึ้งก็คือเขากระโจมและแห่งหนึ่งนะครับสำคัญก็คือห้วยคอกหมูห้วยคอกหมูนะครับ ก็อยู่บนเทือกเขาตะนาวศรีที่เชื่อมต่อกันไปนั่นแหละ จริงๆมีอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวแอดมินจะพาไปก็คือเขาสวรรค์แต่ด้วย จังหวะเราอาจจะไม่ดีนิดนึงทหารพรานเนี่ยไม่ให้เราขึ้นไปก็คือขอรีวิวคลิปต่อไปเนี่ยก็แค่พาทุกท่านไปถึงปากทางเข้าก็แล้วกันครับการเดินทางนะครับจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมนั่นเองนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะ ก็เอาง่ายๆคือผมเคยรีวิวไว้แล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นการอัปเดตสภาพถนนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวณปัจจุบันให้ทุกท่านได้ชมก็แล้วกันเนาะนะครับ เพชรเกษมนะครับ วิ่งวืดนครปฐมปรืดนะครับ มายังจุด ตัวจังหวัดราชบุรีให้ท่านสังเกตนะครับ ทางด่วนแผ่นดินหมายเลข สามสองศูนย์แปด เลี้ยวขวาวิ่งไปประมาณห้าสิบกิโลเมตรครับ
มานัดนัดที่ภูผาพึ่งเนี่ยนะครับ
ไปเสร็จวิ่งเสร็จปั๊บนะครับก็ไปถึงจุดพักรถท่านอาจจะนัด
safe สุดอ่าโอเคตกไฟแดง ว่า เข้าซ้ายนี่คือเป็นโซนที่พักนะครับต้องคัตตาถ้าตัดออก
เจอกันที่ปั๊มปตท. หรือเจอกัน จุด
ห้วยข้อหมูจะเร็วกว่า
เซเว่นนะครับถนนแยกเลี้ยว
นะครับ ถ้าถ้าจะไปเขากระโจม
เลี้ยวเข้าตัวเมืองก็ได้นะครับ
ออกขวานี่นะ
ก็คือ เป็นถนนที่ลัดเลาะตัดเข้าไปในรีสอร์ทต่างๆเนาะนะครับ ไปทะลุทางหลวงแผ่นดินมา เขาเรียกอะไรล่ะ ข้างหน้าคือ
เป็นถนน
แบงก์ตัวลายที่การครับ
ทางหลวงชนบทนะครับพูดผิดสี่ศูนย์หกสี่
มีแต่รีสอร์ทแล้วก็วิวงาม
แล้วก็ยาวต่อไป หกศูนย์ศูนย์เจ็ด นั่นเองนะเดี๋ยวสถาน สภาพถนนอะไรยังไงเป็นยังไงก็ อ่าท่านดูตามคลิปก็แล้วกันเนาะน่าจะได้ไอเดียแหละนะฮะท่านรถนะครับไปได้หมดตอนนี้มีการปรับเกรดถนนอย่างดีเลยแต่ถ้าต้นฤดูกาลหลังจากฝนหรือ
ตรงนี้ด้านซ้ายนี่จะเป็น
ช่วงฤดูฝนนะครับก็ต้องเป็นนะไม่ใช่ควรละต้องเป็นสี่คูณสี่แต่ช่วงนี้ฤดูแล้งฤดูหนาวนะครับรถเก๋งใจถึงอ่าก็ไปได้นะครับแม้แต่
แม่น้ำนะครับ ก็จะมีตลาดมีอะไรต่างๆเยอะ แกะ ตลาด
อีโคคาร์เองสูงๆหน่อยส่งหน่อยก็ขึ้นได้ครับไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็อาจจะมีถ้าเกิดมีฝนมีอะไรเนินสุดท้ายก็ระมัดระวังนิดหน่อยนะครับเอาง่ายๆคือถ้าไปก็ควรจะเป็นกระบะดีกว่าหรือสี่คูณสี่จะชิลมากเนาะ
อากาศดีเป็นปีกลางวันก็ร้อนหน่อยเป็นธรรมดาพอกลางคืนก็เย็นสบาย มาพักกันเนี่ยพริบพันดาว ทิวเขาเดียวกับเขากระโจมนะมันต่อเนื่องกันก็เป็น เขตสันปันน้ำ เดี๋ยวเราออกอ่าวันนี้ห้วยคอกหมูนะครับไม่ไปถึงแยกเราจะต้องออกซ้ายวิวงามๆชอบวิว อ่าโซนนี้มากสุด ของ อ่าสวนผึ้งนะ เช้าเช้านี่เห็นทะเลหมอกบรรยากาศดีมาก ห้วยคอกหมูนะครับออกซ้ายนะไปเขากระโจมขวา มันทะลุกันได้อันนี้เส้นใน ห้วยคอกหมูนี่ขับสองขึ้นได้ครับ อ่าเลี้ยวขวาไปนิดนึงน้ำตกเก้าโจนเคยรีวิวให้แล้ว อ่าสั้นๆ แยกนะครับ อ่าไปตระนาวสีทางซ้ายนะครับไปรอบหกศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ สี่ศูนย์หกสี่สุดแค่นี้นะครับเชื่อมต่อสองเส้น เพราะโซนนี้ก็จะออกอ่า ชายแดนได้นะครับ มีรีวิวนะผมเคยพาวิ่งไปจนสุดเส้นนี้นะครับ กันไว้ก่อนนะครับในบรรดาหลายๆเส้น รอบหกศูนย์ศูนย์เจ็ดของสวนผึ้งเนี่ยนะ เยลลี่เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวแล้วก็ผอมๆโซโซหน่อยเรามาระวังนิดนึงเขามารออาหารรออะไรครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าห้วยคอกหมูละ นะฮะ ขับสองขึ้นได้เก่งใจถึงก็ขึ้นได้ครับมีการปรับเกรดถนนเรียบร้อยละ อ่าประมาณนี้ครับนี่ครับตามน้องนัดไปแล้วก็เจ้าแบงค์ นะครับ นี่
ไปฮะ นี่นำโดยน้องนัดรถไม่แรงครับ แต่ซิ่งอย่างเดียวเลยวันนี้ รถ ปาเจโร่นี้เคยสวิตช์เกียร์ เข้าไม่ได้แถวแถวนี้ครับ เพราะว่าน้ำเข้า <laughs> ตามอายุครับ แต่เราก็แก้ไขชั่วคราวใช้ชั่วโคตรไปหลายไปนานเหมือนกันนะก่อนจะซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยน น้ำมันเข้าได้ เก่าๆไปแล้วมันเปื่อย เยลลี่เยอะอะ นี่ครับอันนี้เนินแรกครับ ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น ค่ะ ตบเกียร์มา manual เลยครับสบายๆถ้าเครื่องร้อนจัดก็ใส่ part time หรือไม่ก็ low ให้มันออกตัวไปนิดนึงแล้วค่อยๆตบสามสี่ไป สำหรับ กลุ่ม ซี เอ็น สิบห้า นะครับเพราะว่าขี้ร้อน ถนนเหมือนมีคนมาลาด ลาดน้ำให้ไม่มีฝุ่นเลยหรือว่า ฝนตกก็ไม่รู้นะ ตกก็ดีมัน <laughs> โอ้อันนี้เนินแรกปรับซะสวยเชียว ถนนปรับดีมากเลยอะชิลมากเลย ต้องห่างๆกันหน่อยอยู่ห่างๆอย่างห่วง ถนนแบบนี้ถือว่าขับสบายเลยครับขับสองก็ได้ครับ สบาย ชิวๆระวังสไลด์ด้วยแค่นั้นแหละถ้าซิ่งมาก ก็ ทางกรวดแบบนี้นะครับระมัดระวังนิดนึง แบบนี้จะสู้ เอ ที ไม่ได้ สู้ เอ ที หรือ อาร์ ที หรือแบบกลุ่ม เอส ที ก็ยังพอได้นะ จะมีเนินน่ากลัว แต่ถึงอย่าถึงขนาดอีโคคาร์เลยสงสารมัน แต่ถามว่ามาได้ไหมก็มาได้แหละ วิวดี The people เยอะ ถ้าจะมัน กำลังดีไงเพราะไม่มีเหวปั่นสนุก อันนี้จุดชมวิวหนึ่ง ซีวิกยังมาเลยนี่ซีวิกใจถึงก็ไปถึง <laughs> นะครับชิวๆไม่มีอะไร สบายมากครับ เทือกเขาตะนาวศรีครับนี่ฝั่งเรา อืม อืม สบายสบาย อบต.ตะนาวศรี ใส่ขับสองตะกุย สบายดี นะครับถนนสวย มีเนินสุดท้ายถ้ามีฝนนี่มัน ยังเป็นขับสองอยู่นะ สบายครับรถเก๋งก็ขึ้นได้ ยิ่งเก๋งที่มีเทคโนโลยี การล้อลื่นไถลหรือ traction control นี่สบาย เพราะนี่ถือว่าลื่นเพราะฝนตกเมื่อคืน เนี่ยเนินสุดท้ายถ้าฝนมา โดนกำลังระหว่างมาหรือมีฝนเนี่ยมัน เนินสุดท้ายเนินสุดท้าย ความร้อนก็ไม่มากครับแปดสิบแปดขับสองนะ ถือว่าชิลครับ ถึงแล้วขับซาซาฝุ่น อ่าโอเคเดี๋ยวพาไปจุดชมวิว บรรยากาศนะครับไม่ไม่ได้พาเดินไปด้านในนะ ด้านในก็จะมีจุดชมวิวอีกจุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลานกลางเต็นท์ลานโฮ นะฮะ อันนี้ถ้าอยากชิวๆถ้าฝนตกเนี่ยขึ้นมาเลยครับมีขับสี่ฝนตกห้วยคอกหมูนี่จะเย็นเลยเพราะมันสูง
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย